อุ๊ยพี่เตยพี่ปอยหมอเอื้อมาได้ยังไงเนี่ยหนูงงไปหมดแล้ว มาถึงโหมดชีวิตหนูก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อวานยังนั่งซึ้งๆอยู่กับพี่สอนเลย แต่บังเอิญบังเอิญพี่สอนเนี่ยต้องไปงานด่วนเรื่องช้างที่สนามชัยเขตพี่ทั้งสามเลยต้องมาสลับเวรดูแลหนูทันทีวันนี้ก็เลยต้องมากลายเป็นเด็กดื้ออีกแล้วหรอ หนูเหนื่อยนะครับตั้งตัวไม่ทันเลย
ขาขามันนี่มามา เร็วเร็วเร็ว นกยูงมันออกไปตั้ง เจ็ดแปดตัว
พอมาถึงพี่เตยพี่ปอยหมอเอื้อก็จัดแจงสระน้ำเอาใจพี่หมื่นอย่างตุลาทันที เกิดมาเป็นบ่าวของหนูนะก็ต้องเอาใจหนูใช่ไหม
มาเร็วเร็ว อากาศหนาวไม่ใช่อุปสรรคลูกเร็ว มันไม่หนาวนะเนี่ยมันร้อนนะ
หนูนะยังนินทาไม่จบหรอกนะวันนี้แม่จันของหนูก็มา เชื่อว่าวันนี้ชีวิตหนูไม่จบง่ายๆหรอกนะบอกเลยว่าสนยาวๆไป พอพี่ๆจัดแจงสระน้ำเสร็จก็เชิญหนูลงสระพี่เตยพี่ปอยหมอเอื้อครับลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ
หนูนะเคยือาบแต่น้ำอุ่นมา
ม ค่อยๆลงทีละขาลูก
น้ำเย็นหนูไม่ชอบเด็กอย่างหนูเนี่ยต้องน้ำอุ่น
อุ่นเหมือนอะไรนี้เลยอ่ะ กะละมังอยู่ข้างในอ่ะ ไม่ไม่ไม่ยากยาก มันเป็นยังไง
ทีละข้างลงขาทีละข้าง
เริ่มต้นใหม่เลยนะนับหนึ่งใหม่เลยนะ กล้ากลัวเออเมื่อกี้มันงัดกระมังไม่เคยก็เลยให้มันไอ้นี่
แพ้กะละมัง
กระมัง
ค่อยๆลงทีละข้าง
เออ จะพ่นน้ำใส่พี่หมอเลยดีเนาะ ต้อนรับพี่หมอเลยนะ
อ๋อถ้าในกระป๋องมันอุ่นไงในกระมังมันเย็น
กำลังเร่งแก๊สอยู่
ไป
หนู เหมือนหัวหลัก
เออใส่ชอบกับน้ำอุ่นดีชอบน้ำอุ่นจริงอ่ะ
หมากเกมนี้มันไม่ง่ายแล้วล่ะครับ
เล่นแล้วอ้วน ใส่น้ำต้องอุ่นอีกอ้วนไปต้มน้ำเลย
พี่ผินในคราบของพี่เตยถึงกับต้อง
ต้มใส่
ส่วนพี่แย้ม
ต้มใส่สักกาหนึ่งหรือสักหม้อหนึ่ง
ในคราบของพี่ปอย
ต้มแก๊สก็ได้เดี๋ยวแก๊สหมดเดี๋ยวไปซื้อ
ต้องวิ่งไปต้มน้ำให้ ส่วนป้าปิกในคราบของหมอเอื้อบ่าวเลือกนายงานนี้เอื้อไม่ยุ่งขอนั่งดูนิ่งๆห่างๆก่อน
จะชอบน้ำอุ่น
เดี๋ยวเอื้อจะเลือกเอง
เล่นแล้วอ้วน
เวลาที่หนูอยู่กับพี่เตยนะ พี่เตยเนี่ยชอบเล่นชอบแกล้งหนู ชอบให้หนูลองนั่นลองนี่ พอหนูทำได้ก็หัวเราะชอบใจ แต่ถ้าทำไม่ได้นะก็ยั่วยุบอกว่าให้ทำให้ได้อยู่นั่นแหละ
คือเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วมั้ง
หนูนี่นะหมั่นไส้มากๆ เรื่องของเรื่องบางทีมันก็ยากเกินไปสำหรับเด็กน้อย หุ่นที่กำลังพอดีอย่างหนู
ร้อนยิ่งเล่น
เนี่ย ตอนนี้เลยดูสิครับ สอนหนูดูดสอนหนูกินน้ำ
ถ้าจะเอานั่นไปเอากระมังนู้นเลยนะ
ไม่รู้หรือไงว่าหนูเนี่ยทำได้ตั้งนานแล้ว หนูแค่แกล้งว่าทำไม่ได้ก็เท่านั้นแหละ
มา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 
ฮะ โอ้ดูดิ
น้ำอุ่น
โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ดูดิ เธอต้องล่อมานะเนี่ย โอ้
หลังจากที่พี่จัดแจงต้มน้ำอุ่นให้ ลองดูสิครับว่าเขา ต้มน้ำไปสามรอบกว่าจะได้ปริมาณ ลองเอาเท้าแหย่ดูใหม่ โอเคพี่หมื่นพอใจและสนุกได้
อุ่นเห็นไหมน้ำตั้งสามน้ำน้ำต้มเดือดตั้งสามหม้อ
อุ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันชอบแบบนี้ทุกทีพอมันได้ที่นะ ตัวเหม็น เออทำไมมันเหม็นได้ใจอย่างนี้วะ
แต่ก่อนลงไปในสระเนี่ยพี่หมื่นเขาขี้แตก ปลาปีกได้กลิ่น ก็รีบมาบอกทันที ส่วนพี่ผินพี่แย้มก็รีบจัดแจงจะเช็ดให้ก่อนพี่หมื่นเขาจะลงไป ไม่สนไม่แคร์ครับ เพราะจำได้ว่าแต่ชาติปางก่อนมีคนบอกหนูว่าขี้พี่หมื่นเนี่ยหอมไปทั่วล่า นางใดได้กลิ่นขี้ของข้าก็จะหลงรัก แล้วก็ทิ้งตัวลงไป
ไม่น่าทัน
อาบน้ำขี้ของตัวเอง โดยมีพี่ผินนั่งขัดและเช็ดตัวให้อย่างไม่ลัง
ไม่ทันแล้วหมอ
ไม่ทันไม่ทันแล้วพี่พลอย เว้ยไม่ต้องแล้ว โอ้โห ต้องจุดพลุไหมเนี่ยตายแล้วกว่าจะได้ลง
ตุลาเอ้ย
ว่าน้ำ
โอ้ตายแล้วต้องมีคนลง
ไม่เป็นไรหมอ ไม่เป็นไร
ต้องมีคนลงเล่นด้วยนะเนี่ยถึงจะยอม
พี่ผินครับ เช็ดแรงๆหน่อยครับ อ่ะพี่แย้ม มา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  มาอาบน้ำให้พี่หมื่นก่อน
กินน้ำพี่ไปจะได้แข็งแรง โอ๊ยเอาเย็นตาแล้วเอาเอา อ๋อมันต้องมีใบไม้พัดสีชวีวัน ต้องมีใบไม้มาล่อช่วงนี้ก็ ชอบใบไม้
เออ พรุ่งนี้เขาเป็นนักกีฬาอ้วนเขาชอบวิ่งมากกว่าเล่นน้ำนั้นกว่าจะล่อได้นี่ โอ้ย
เนี่ยอ่างมันอ่างเล็ก
โอ้ อ่างเล็กจังเลยทีนี้แหมพอ
โอ้แต่อ่างใหญ่ก็ต้มน้ำไม่ไหวนะ
ต้องลองแล้วก็ตากแดดไว้พี่จันแบบนั้นนะแล้วก็ค่อยให้ตุลาเล่น
อืม
แหมถ้าทีนี้ขึ้นนะบอกร้ายขึ้นไม่ขึ้นนะ
วันหลังเอาใบอะไรดีอะใบมะกรูดไหม
เออมันมาขุดไหม
ต้องถูสบู่ไหม
แล้วเอาตะไคร้เลยไหมข่าเลยไหมต้มยำไปเลยไหม
สบู่เด็กอยู่ไหนอะ
อืมไม่เป็นไร อยู่ในห้องน้ำนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้เดี๋ยวค่อยถูถูถูแล้วก็เอาน้ำราดไปเลยตอนตอนขึ้นเดี๋ยวให้เขาเล่นไปก่อน พี่เอานี่เช็ดตะกี้
เออน้ำก็คือน้ำที่
ให้เล่นน้ำที่ตัวเองนั่นแหละ มีของเล่นเป็นใบไม้ชอบ
แล้ว มือแล้ว
ใช้เวลาหลอกล่อประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เล่น
ไม่ตอนแรกมันน้ำมันเย็นไง ทีเนี้ยพอรู้ว่าน้ำอุ่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกหัวหน้าเขตเลยนะให้สั่งติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ตุลาเลยนะ
<laughs> ไม่เลิก
เดี๋ยวต่อไปต้องตักน้ำไปให้คุณชายก็ดูก่อนถ้าคุณชายก็ไม่เข้าใกล้แสดงว่าต้มน้ำทันทีเลยก็จะไม่
อืมใช่
นี่มันยิ่งกว่าพี่อีกนะหนูนะอาบน้ำอุ่นเนี่ย
อุ่นมากเลยน้ำอ่ะ
ก็สามหม้อไอ้เตย
ไหนขอเช็ดหน่อยถูหน่อย
ว่าสบู่ไหมมันมันมากเลยตัว
เรื่องราวหลังจากวันนี้ไป
เขาก็มีเพื่อนเล่น
บุคลิกและท่าทีของตุลาจะเปลี่ยนไปอีกไหมหรือจะเปลี่ยนไปมากขนาด
เดี๋ยวให้เล่นให้เต็มที่ก่อนเดี๋ยวหนูไปเอาสบู่มาเตรียมรอ
ทีหลังเลยใช่ไหม
ไหน เราก็ลองมาลุ้นกันนะครับกับภารกิจใหม่หลังจาก
ใบไม้เออเล่นใบไม้
โอ้ไม่ต้องสะบัดเสียง
เปลี่ยนสลับทีมดูแลชั่วคราว ทีมเปลี่ยนตุลาเปลี่ยน
โอ้ ทิ้งดีๆสิ
แต่ความน่ารักกลับมีมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
จะหงายหลังแล้วเนี่ย
แต่ความแสบนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพี่แต่ละคนก็แล้วกันนะครับ
มาทิ้งดีๆไม่ใช่มันนั่งตาม
แหมคุณตุลาใส่มุกนั่งขอบอ่างเลียนแบบ
มันดูมันนั่งตามทำตามมันก็ตาม
นั่งแบบไอ้เตยอะ
พี่เตย ระวังจะหงายหลังนะครับ
ทำไมจะต้องนั่งตามอ่ะ
คนโสดกระมังสมดุลหรือเปล่า
รถทับไม่แตกช้างนั่งทับแตก
เออ น้องก็นอนเลยสิลูก เออนอนนอนเลยเค้กเออ โอ้ยน้องชอบจะตาย เออ น้องเก่งนะโอ้ ทำไมจะไม่ลงน้ำเนาะแค่ชอบน้ำอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่นน้ำไปก่อนเดี๋ยวค่อยถูสบู่ที่รอบสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะให้เล่นให้เต็มที่เลยเนี่ยเอาไปเลยไป
โอ้ย มีความสุขมากเลยอ่ะ
หลอกล่ออยู่ครึ่งชั่วโมงเล่นไปเลยครึ่งชั่วโมง
โอ้ย
อุ้ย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 
อืมอืม
วันนี้คิวความสนุกเป็นของพี่เตยพี่ปอยและหมอเอื้อ ซึ่งเราไม่ทราบนะครับว่าภารกิจของพี่สอนจะต้องใช้เวลา
แสดงว่าตอนเอาล่ามไป
ในนี้มันหินมากไหม
นานเท่าไหร่ ระดับความป่วนและความดื้อของคุณตุลานั้นจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่
ไอ้เตยก็ตั้งสามหม้อ
เราดูวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นการอาบน้ำที่สนุกมากของเด็กชายตุลาตัวตึงสอยดาว
นู้นเอาขาไม่ขึ้นข้างหลังอ่ะจะขึ้นนั่นแหละแต่ขาไม่ขึ้น
เออทำดีๆสิทำดีๆ
โอ้ยโอ้ย คนน้ำมนต์
เข้าไปดีขางองอขา งอสิลูกกระโดดขึ้นมา เพื่อนดูมันดันมันแตก อย่า เออ เออ
จะนั่งจะนั่ง
นั่งกันนอนก็ไม่ดู นั่งกันนอนก็ไม่ดู น้องออยยัง
เอายังจะได้ลงสบู่รอบสุดท้าย
อ๋อ
เออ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 
ขนยาวเชียวนะ เอาให้หนำใจ เอาให้ขึ้นแล้วก็กินนม
อืมใช่หมายถึงอากาศยังร้อนอยู่ไง
ไม่ต้องมาชวนไปเล่นไป
เออไม่ต้องไปชวนใครเขาเลย
นู่นไม่งั้นโดนจับฟอกสบู่นะ
เร็วๆเลยนะ
ขาติดขาติด
พี่เตยต้องลงทุนลงไปนั่งในอ่างด้วยเอาแปรงมาด้วยเร็ว เร็วเอาแปรงมาด้วยลูกมาเร็ว เร็วเดี๋ยวหมอแปรงขนให้เร็ว
กว่าจะจบภารกิจอาบน้ำให้พี่หมื่นเนี่ย แม่แม่ที่อยู่ทางบ้านคืนนี้ก็คงจะได้นั่งยิ้มแก้มปริกันทั้งคืนเลยนะครับ ฝากแม่แม่
อืม
เอฟ ซี สนับสนุนการทำงานของกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ
ไม่ต้องช่วยลูกไม่ต้องช่วย
สิ้นปีนี้ตุลาย้ายบ้านใหม่แล้วนะครับ พบกันใหม่ที่กระบบคู่
ไก่ไหม ไก่ย่าง
ทีมเดิมทั้งหมดแค่สถานที่เปลี่ยนใหญ่โตและกว้างขวางเช่นเดิม
มีหมูมีหมูมีหมู
ทีมงาน save คน save ช้าง สนับสนุนทุกค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงพื้นที่คอก และสถานที่ไว้สำหรับต้อนรับตุลาครับหลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งแม่จันและพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
ไปไปเช็ดตัวก่อนไป ไปลูกไปเช็ดตัวก่อนไปเร็วเดี๋ยวให้หมอให้หมอแปรงขนให้ไปไปเร็ว ไปเอาแปรงเข้าไปข้างในด้วย เอาหวีไว้หวีผมด้วยเร็ว
สี อ่ะเร็วๆสิ ยังไม่ก้าวขาเลยนะ ขายังจะอ่ะเร็วๆ
หมอได้ตู
ไม่ไหว ไม่ยอมก้าวขา อีกค่ะ ไป ยืนได้
สบายตัว
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เอาเป็นหนุ่มแล้ว
คนหาง คนหางอมน้ำ